เดนมาร์กฟังไว้ค่ะ ฝรั่งไม่มีเงินไม่แต่งไม่มีเงินการันตี ไม่มีสิทธิ์แต่งงานเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือเล่าให้ฟัง ประสบการณ์เนาะค่ะเนาะเอาแล้วทำไมล่ะพี่ ชอบกินกระดูกพี่น้อง ขออนุญาตใช้มือ ขออนุญาตตอบคำถามค่ะพี่น้อง เราอิ่มแล้วเนาะค่ะเนาะมานั่งคุยกันทีนี้ ถ้าฝรั่งไม่มีเงินถ้าฝรั่งไม่ทำงานอยู่ประเทศเดนมาร์ก เรามีสิทธิ์แต่งงานไหมกับฝรั่งเนาะค่ะเนาะเรามีสิทธิ์ไหมแต่งงานกับฝรั่ง มีสิทธิ์แต่งงานกับฝรั่ง ที่เมืองไทยแต่ไม่มีสิทธิ์แต่งงานที่นี่เนาะค่ะเนาะก็คือ ไม่ผ่านค่ะพี่น้องถ้าฝรั่งไม่มีงานทำก็คือ no ไม่ผ่าน ถ้าฝรั่งไม่มีงานทำแต่งงานไม่ได้ไม่ผ่านนะคะประเทศเดนมาร์กฟังไว้ค่ะ ฝรั่งไม่มีเงินไม่แต่งไม่มีเงินการันตี ไม่มีสิทธิ์แต่งงานเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือเล่าให้ฟัง ประสบการณ์เนาะค่ะเนาะเอาแล้วทำไมล่ะพี่ ก็เดนมาร์กเป็นประเทศที่เขาออกกฎหมายมานานแล้วค่ะออกกฎหมายมาตั้งแต่ สิบ ยี่สิบปีที่แล้ว เนาะค่ะเนาะต้องมีเงินการันตี ถ้าฝรั่งมีลูกติด ฟังให้ดีนะคะ ถ้าฝรั่งมีลูกติด ไม่ต้องเสียเงินการันตี ฟังให้ดีนะคะ ถ้าฝรั่งมีลูกติดไม่ต้องจ่ายเงินค่าการันตี ฝรั่งเคยมีลูกมาแล้วเคยแต่งงานมาก่อนไม่แต่งก็ช่างขอให้มีลูกติดก็คือไม่ต้องจ่ายเนาะค่ะเนาะกฎหมายของเดนมาร์ก อ้าวแล้วทำไมไม่มีลูกติดแล้วทำไมต้องได้จ่ายอันนี้ก็คือเป็น กฎหมายของทาง เดนมาร์กอันนี้เราก็ตอบไม่ได้เนาะค่ะเนาะก็คือ อ่าอาจจะเป็นเพราะว่าผู้ชายมีลูกอะค่าใช้จ่ายเยอะเพราะว่า ถ้าเราเลิกกันไปแล้วต้องส่งเสียเลี้ยงลูกจนถึงอายุ สิบแปดปีนะคะเนาะจนเลี้ยงลูกจนถึงอายุสิบแปดปี ต้องจ่ายให้ลูกต้องจ่ายทุกเดือน เนาะค่ะเนาะถ้าเลิกกันไปแล้วนี่ค่ะก็คือ ข้อดีและก็ข้อเสียเนาะค่ะเนาะกับการใครที่จะมาแต่งงานกับ ผู้ชายเดนมาร์ก อันนี้ก็คือแบบเราเล่าไปตาม อี พี ตามขั้นตอนที่เราเจอประสบการณ์มา สมัยก่อน เราจ่ายไปห้าหมื่นหก พันห้าหมื่นหกพัน โครน เนาะค่ะเนาะสมัยก่อนสมัย ผู้ค่ะสิบแปดปีที่แล้วนะคะเนาะแต่สมัยนี้ขึ้นมาเป็นแสนๆค่ะพี่น้อง นั่นแหละค่ะพี่น้อง เรามาอยู่เราอยากมาอยู่ต่างประเทศใช่ทุกคนอยากมาอยู่แต่มันไม่ได้ง่ายค่ะพี่น้องมันมันเหมือนกับแบบว่า อุ๊ย เออมันเหมือนกับแบบว่าใครๆแต่งงานกับฝรั่งแล้วก็คืออยากมาอยากมามาได้ค่ะมาเที่ยวมา holiday แต่ก่อนจะมาอยู่ที่นี่นะมันหลายอย่างมาก เพราะว่าเข้าไปอ่านกฎมันจะเปลี่ยนทุกปีทุกปีทุกปีค่ะพี่น้อง อี พี หน้าจะมาเล่าให้ฟังอีกว่า ทำไม ทำไมฝรั่งแต่งงานที่เดนมาร์กไม่ได้ แล้วทำไมต้องย้ายไปอยู่ข้ามไปอยู่ฝั่งสวีเดน เนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง โอเคค่ะพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้า ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะทุกขอบคุณทุกการติดตามนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวจะไปแหนต่อหลังไมค์ค่ะพี่น้อง